สวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยครับ ATV ครับบายทีมงานหมายแตก มาที่ไหนน่า
หนองตะกรุดครับผม
มาทำอะไร
มาฝึกวิชาครับ
มาฝึกวิชาก่อนถึงแมตช์พรุ่งนี้
<chuckles> ใช่ฝึกวิชากับพงครับ <chuckles>
เก็บตกน้ำสี่ครับเข้าใจไหมครับน้ำสี่น้ำสี่นะครับไม่ใช่สี่น้ำเฮ้ยยังไงเราไปดูกันนะครับผมว่าจะมีตัวไหมครับไปเลย
ครับ เดินหนอน เดินหนอนฝึกวิชาครับผม
โอเคครับไปเลยครับผม
จวด
อยู่แล้วครับผม หมายเดียวเลยที่เดิม โดนแล้วโดนบอกแล้วบอกแล้ว ใจ โอ้โห โอ้ เอา โดนอีกแล้ว ดูแล้วอยู่บอกแล้วอยู่ไม้ที่สองเลย อยู่ โดนเลย แดดครับแดด เราต้องป้องกันก่อน แสบตาเดือเกิน มาครับเช่นเคยครับผม อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับผมเป็นรอก T3 นะครับขั้นโพเซออนเวท64ครับผม คันโพเซออนเวท64รอก T3 นะครับสายเป็นสายซูฟิก 1.2 นะครับสายหน้า10 ปอนด์นะครับ สายหน้า10 ปอนด์นี่คือแบบ เล็กมากถ้าจะพูดว่าเดินหนอนก็คือให้มันพิ้วนะครับแต่ว่าโอกาสถ้ามันอมจริงๆแล้วเราวัดสวนอย่างจังโอกาสขาดมีสูงนะครับผมเช่นเคยครับ ปลายางหัวจิก 3.5 กรัมเช่นเคยครับมาดูครับจะมีตัวไหม เพราะว่าวันนี้ฟ้าปิดมาหลายวันนะวันนี้แดดเพิ่งออกมามันน่าจะมีตัวกัดบ้างครับ เดี๋ยวมาดูกันมีตัวไหม กัดโหดเกินตัวนั้นนะมากัดเบ็ดฉันหน่อยมา โดนแล้ว โอ้คนหมาน่ะ ว้า เมืองคนหมาน่ะใสสวยด้วย <laughs> เนี่ยเห็นแต่น้ำกระจาย โดนแล้วครับนาโดนหนึ่งตัว ขี่ครับ กัดยับ สุดยอด ได้ยินแต่เสียงน้ำต่ำมันไปแมนละ โอ้โหกระชากคันไปเลยนะอา ไปเลยกระชากคันไปเลย ฟองฟอด อยู่ครับ <laughs> กระดกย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 ก โดนแล้วครับ
อันนี้โดนแล้วครับโอ้นั่นนี่ย่านในเรือนอ่ะ
เออ
โอ้ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่ผมย่านในเรือน
ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ยกยกยกปึกมึงอยู่นะมึง แต่ว่าเหมือนลอกหลวมๆว่ะ แสดงว่า
ตัวนี้ครับหาได้แล้วตัว
นี่ครับ โอ้ โอเคครับผมถ่ายรูปครับ เข้าเบ้าตาแตกในมือ เอาได้อีกละ คนอย่างมาหมานแท้ โอ้คนหมานเว้ย บอกแล้วปลาจะกัดดีวันนี้
เธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
ฝนน่ะเว้ย เบิ่งรู้คนได้ป่าไงวะน่ะร้องเพลงได้วะน่ะ
แต่คนมันได้ปลาคอไง
โอ้ <laughs> บ่ได้ละบ่ได้ละโอ้ ครึ่งโลได้สวยๆ นี่ดูหน้าได้ครับ
รูปให้เดี๋ยว
นี่ไซส์สวยไซส์สวยครับ
ใส่ครึ่งโลได้ครับ
ครึ่งโลครับประมาณครึ่งโลครับ
โอ้พ่อใส่ไงอ่ะ
เฮ้ย
ได้กัดปุ๊บ
ไปแล้วไปแล้วขยับเหยียบไปแล้วไฟฟองฟัดไปวิ่ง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 เอาวิ่งฮึดฮึดฮึดจะบึดจะบึดจะบึดไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ครับโอ้ยโอ้ยไม่รู้ใครอยู่อีกแล้ว
ฮึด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  ตัวโบใหญ่วะ โอ้ยใสสวยอยู่ นี่มาแล้วครับแต้มที่สองครับผม ฮึดฮึดฮึด
โอ้จมมันกิน
ฮึดฮึดเสียงมันบอกเสียงมันบอก นี่ครับโอ้โหลงคอเลยนะตายแน่เลยดูเนี้ย
โอ้ตัวนี้น่าจะตายนะครับ
ดูครับ
ผมครับ
บอกว่าสามสามสามก็คือ
เอาเต้นก่อนนะ
เล่นซ้ายเล่นขวาไป
ใครโทรมาเนี่ยนนนะน้าตึง โหลครับน้าตึง เฮ้ยอยู่หนองตะกุดครับ หมูในป่าเมื่อกี้นี่นะ นี่ติดกว้างพร้อมนี่ว่าผมนี่ผมได้2 ตัวหน้าอาก็ได้2 ตัวแล้วนี่ครับ น่าสบายดีครับ อยู่ไสเนี่ย
อยู่เสียงไม่นี่ผมว่า หาปลาคอให้เพิ่นส่งคลิปไปแล้ว
โอ้อันส่งคลิปไปแล้วบอกครับ ได้กัดดีป่ะครับ
ไม่ต่อแล้ว
โอ้โหสุดจัดประหลัดต้องมากบยางป่ะครับ
อย่างครับพอดีผมเพิ่งมาหอดมากผมเลย มาไทยเล่น
โอ้ ได้ครับผมเดี๋ยวผมเบิ้งครับผมกำลังอัน นั่งกินเบียร์กันอยู่น้องตะกุดเดินนอนเนี่ยก็น่าอาพูดละ2 แต้มแล้วเนี่ย <laughs> ยังน้ำหมอกุนว่ายังไม่เห็นฮัลโหล ครับไม่มืออื่นมาป่ะเนี่ย
มื้ออื่นผมสิลากปลาไหมครับ
อ๋อลากป่าโอ้ครับครับครับผม โอเคครับ ครับผม ยังไงผมก็ได้เข่าบัวไปละไอ้ลูกพี่เอิ้นประซุมอย่างบ่รู้นี่แหละครับ โอเคครับผมยังไงเดี๋ยวว่ากันเด้อครับผม
มาเล่นน้ำผมเนี่ย
โอ้ อัน เอิ้นอันพี่ว่าเอิ้นประซุมนาตอนทุ่มหนึ่งนามื้อนี้นะ ครับผมบ่ได้สิได้เข้าไปอันคำบ่ได้เอิ้นประชุมผมสิไปหาอยู่
เห็นแรกๆจาก
ครับบ่ซั่นเดี๋ยวเบิ่งก่อนคันเบิ่งประชุมแล้วหรือว่าจังไดเดี๋ยวผมโทรหาพวกมื้ออื่นตื่นเช้าอีกว่ามื้ออื่นว่า
บ่ไกลดอก10 กิโลนึง
ครับครับครับเดี๋ยวสวนหน้าอาครับไอ้พวกผมประชุมแล้วก่อนครับผม
ครับครับ
โอเคครับครับผม ครับสวัสดีครับ
ผมบ่เนี่ย ที่ผมบ่เนี่ยนั่นมาแล้วลอยมาล่ะ
พี่บุ๋ม <laughs> แมนแล้วนี่ <laughs> นี่เด้ครับปลาครับ <laughs> ยังมาหันได้ ปลดเบ็ดด้วยครับ เย่ พี่บุ๋มมั้น่ะรถเก๋งมั้น่ะ ปลา โอเคครับ ยังไงเก็บภาพครับ เอาอันยังไหนกว่า ยังมาหันปลดปลาอยู่เอาปลาขึ้นอีกแล้ว โอ้ตัวใหญ่ตัวน้อย บอกแล้วมือปลาสิกัดดี แมนบอกอยู่มันแดดออก นะครับโดนแต้มที่3แล้วอันยังมาหันปลดปลาอยู่โอ้ เป็นตะปอยมันแท้ตัวนี้
นี่มันน่ารักมันไม่ปล่อย
โอ้ตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็กครับตัวนี้โอเคครับผมสุดยอดครับ
ไปไม้เดียวเลย
<laughs> มาครับ มาหาแต้มต่อไป แก้วเดี๋ยวแก้วเฮาอะ แก้วดีป่ะ ได้จังหวะยกเบิดเลยมื้อนี้ หน้าเราไปกินหากินน้ำตื้นหน้า
มันได้ยกมาสิวะ
เพื่อ
โอ้เยี่ยมอยู่
หาตัวแล้วรวมมัน
มันเป็นเหมือน
ประมาณ 4:30ครับพี่บุ๋ม
ที่แบบนี้ได้ปะ
เพราะปั่นกับพงนะยกนะ เป็นจังใดก่อน หลุดบ่หางขาด ได้ยินแต่เสียงน้ำเห็นแต่น้ำ
เออนั่นแหละเมื่อกี้หลุดเลย ตัวเล็กแม่ง
พี่แม่งสวัสดีครับ เสียสิได้ไปบอยพี่บุ๋ม ไปน้ำกันบ่ ไปนี่ละไปกินข้าว ห่วย พ่อปฏิบัติการเนาะ อ้าวกัดแล้ว กัดแล้วจริงๆครับ ไปแล้วครับไปขึ้นครับสายวิ่งนะครับ สายวิ่งนะครับสายวิ่งนะครับ กินย้อนด้วยนะครับ กินย้อนด้วยครับ อยู่แล้วครับผมอยู่โอ้โหใหญ่ด้วย โอ้โหโอ้โห โอ้โห มาอีกแล้วครับแต้มที่3ครับ โอ้โหใส่สวยด้วยล่ะมาแล้ว ครึ่งโลครับครึ่งโลมาแล้ว ครึ่งโลมาแล้วครับ ยกครับผมนี่ครับแต้มที่3แต้มที่3ครับแต้มที่3
ไปเก็บของกัน
แต้มที่3ครับแต้มที่3ครับ
พาไปของน้ำกัน
ขอเข้าสบายดีได้ไหม
โหใจได้ไหมล่ะ
ลองขอหน่อย บอกว่า น้อยกว่านะนิดนึงน่าจะประมาณ4 ขีด
เดี๋ยวนี้ พาไอ้นี่ไปขับไปเข้าห้องน้ำกัน
มันมีไข่มันมันบ่ล่ะนะ
บอลูคือกัน โดนแล้วครับตัวที่4ครับผมเอ้ยตัวที่3ครับผมโอเคครับตามหน้าทันแล้วครับผมสุดยอดครับ โอเคครับผมวันนี้ก็หมดเวลาแล้วมืดแล้วครับมืดแล้วแม่ไม่ยอมกันเลยน่ากี่แต้มครับวันนี้ไม่น่า
ไม่ยอมกันเลย 3ครับ
3แต้มใช่ไหมครับแต่ว่ามีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ใช่ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งใช่ครึ่งโล
ครึ่งโลผมก็ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าประมาณ4ขีดแล้วกันประมาณ4ขีดครับ
ได้ครับ
วันนี้ก็รวมกันได้คนละ3แต้มครับผมหน้า3ผม3ครับผม
ท้ากันย่าเรื่อยๆครับผมเอาขึ้นอันนี้เอาขึ้นต่อเลย
ผมตามผมเป็นคนตามไหมผมเป็นคนตามอย่างเดียวเดี๋ยวนี้เวลาหมดแล้วนะครับ
เวลาหมดละ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้เราไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อีกแล้วครับผม หมายเลยที่เดิม โดนแล้วโดนบอกแล้ว ไอ้ โอ้โห โอ้ เอา โดนอีกแล้ว <laughs> อยู่แล้วอยู่บอกแล้วอยู่ไม้ที่สองเลย อยู่ โดนเลย